เยอะเมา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 อันนี้คืออะไรครับอ,อันนี้นะนะอันนี้อะไรนะไอซ่าอซ่าเยอตัวเมามันนี่อีเชมันอีเชนมันีอีเชอะมันนี่ช้ก่ออะไรครับนี่คืออะไร

อีซานอีซาอะไลมันี Stop. Okay. Stop. ่ชูแฮนออนโอเคโอายสวันเจวทมานี่วอทแดเวโอเคกูกูบอยอ Ok À, ơi Đi xa Đó, con này, thì tôi này ăn à, Finish! Yay! Yeah. Bye! Finish!